สวัสดีค่ะ ตอนนี้นะคะเรากำลังจะไปอ่า บ้านน้องสาวของมิกะนะคะ เรากำลังจะไปคือน้อง ลูกของเขานะคะ เรียนจบนะคะเพื่อนๆวันนี้เราก็เลยไปเข้าโบสถ์เข้าอะไรเงี้ยนะคะ เดี๋ยวจะถ่ายบรรยากาศ
Missäkö se kortti on?
ตั้นเนี่ย มิวนะคะทำต้มขาไก่ไปเนาะต้มขาต้มขานะคะ ก็ไม่ได้ใส่อะไรมากนะ ใส่แค่อ่าเครื่องปรุงของโลโบนะคะ แล้วก็ใส่ไก่ใส่เห็ด แล้วก็จะมีโรยผักชีไปอะไรเงี้ยนะคะ แล้วก็ใส่ข่าลงไปนิดนึงอะไรเงี้ยเออ ก็ให้สามีชิมนะ เขาบอกว่าโอเคนะคะ ก็ประมาณนี้ มิกะบอกว่าขี้เกียจอธิบาย <laughs> ว่าเออต้องใส่อะไรบ้างอะไรเงี้ย เวลาไปคนกินอะไรเงี้ยเนาะ ก็เลยเออใส่ไปแบบนี้นะคะ แต่รสชาติก็โอเคอยู่นะจ๊ะ ตอนนี้ขับรถไปแล้วตอนนี้ประมาณเก้าโมงครึ่งนะคะเพื่อนๆค่ะ ก็อยู่กับมิกะนะคะนี่ ไปตัดผม <laughs> ไม่ได้ตัดผม ไปตัดแล้วที่ตุรกีแต่ร้านก็ปิดนะคะ ร้านประจำปิดนะคะ ก็เลยไม่ได้ตัด ปกตินะคะ วันนี้หมิวต้องไปทำงานนะคะ แต่ ขออ่าบอกกับหัวหน้านะว่าเออวันนี้ฉันมีมีงานสำคัญอะไรเงี้ย ขอหยุดได้ไหมก็เลยเราเราก็ไปทำวันอื่นแทนอะไรเงี้ยนะคะ ร้อนไหมมิกะ
Vai.
ไม่ได้ไปเก็บเห็ดเลยนะ เพื่อนๆบอกว่าเมื่อเมื่อไหร่ไปเก็บเห็ดไม่ได้ไปเก็บเลยทำงานทุกวันนะคะทำงานทุกวัน เลย ไม่มีเวลาเวลาวันหยุดอย่างเงี้ยหยุดแค่วันเดียวนะคะ มันก็เหนื่อยนะคะ ก็เลยไม่ได้ไปเนาะ ตอนนี้มาถึงแล้วนะคะ โบสถ์เนาะ พี่กะ <laughs> ถือดอกกุหลาบแล้วนะ
Hyvät nuoret, nuorten perheet, ystävät, kummit, Myrberg. Ja saa antaa aplodit, antakaa nyt. Onnea ja siunausta. Tommi Lehmusvaara.
Antaa vaan.
En näe mitään hän siellä. ไปมิกะ มิกะ
Mitä tässä on? Onks tää voi suupala? Ja mikä se on tullessa, kun näin hyvä ilma ja Niin.
ตอนนี้นะคะเพื่อนๆค่ะเราก็กลับบ้านนะคะ ตอนนี้เป็นเวลา อ่า ทุ่มกว่าแล้วนะคะ เดี๋ยวดูก่อน <laughs> มิกะมิซาฮิงเอ่อมิตาเกลอน ทุ่ม ตอนนี้นะคะ ก็เป็นเวลาทุ่มกว่าแล้วนะคะ เกือบไอ้ทุ่มครึ่งแล้วนะคะ เพื่อนๆกำลังขับรถกลับบ้าน สองคนกับมิกะ พรุ่งนี้เข้างานเช้านะคะแปดโมงเลิกเอ่อสี่โมงเย็นเนาะแต่เดี๋ยวรอดูเวลาถึงบ้านก่อนนะคะ ว่าเหนื่อยไหม ถ้าไม่เหนื่อยก็จะไปเจ็ดโมงจะได้เลิกบ่ายสามนะคะ ถ้าไปแปดโมงก็เลิกสี่โมงเย็นอะไรเงี้ยเนาะ แล้ววันอังคารก็ไปกะเช้าไปเจ็ดโมงเลิกสี่โมงอะไรเงี้ยเออ แล้ววันพุธก็หยุดอีกรอบนึง นอนสลบสลายนะคะ บรรยากาศร้อนนะคะ ตอนนี้ มิกา มิกา พลาดอะไรมีเป็นสิวนะคะ ดูเต็มเลย เป็นเมนเพิ่งหายเป็นเมนนะคะ สิวขึ้นเต็มเลยนะคะ สวัสดีค่ะ ตอนนี้ ไปทำงาน วันนี้เข้ากะเช้า ปกติจะไป จะไปบ่ายตลอดเลยนะคะ วันนี้เข้าเช้าแบบง่วงนอนมากอะเงี้ยวสามีไปส่งจ้า <laughs> มิกะง่วงนอน <laughs> มิกะชอบกะบ่ายนะคะ เพราะว่าได้นอนนอนสายอะไรเงี้ย เออ ดูบรรยากาศฝนตกนะเมื่อคืน นี่ ง่วงนอนนะคะ เมื่อคืนนอนประมาณเที่ยงคืนอ่ะ คือจะนอนเที่ยงคืนทุกวันเลยนะ มิกะนอนกี่ทุ่มเมื่อคืน ไม่เห็นนาฬิกา สามมิกาบอกว่านอน อ่าตีสองครึ่ง ได้ยินเสียงกรุนจนครอกครอก ง่วงนอนนะคะ เลิกบ่ายสามวันนี้ก็จะพักผ่อนอยู่บ้านนะคะ ไม่ว่าจะย่างไก่นะ ให้มิกะเอาไก่ออกจากตู้เย็นนะคะ ก็จะย่าง ย่างใน
Joo, ja mä oon lähdössä.
ในถ่านอะคืออะไรนะที่เราซื้อมาทำหมูกระทะนะคะ เราจะจุดไฟแล้วก็ใส่ถ่านแล้วเราก็จะลองย่างแบบนั้นนะคะ ไม่เคยย่างเหมือนกันก็จะลองทำดู
No ei siinä sit hirveän pitkään. Pihalle kun päästiin, niin kyllä se oli sellainen viides minuutissa ohi.
เงี้ยวไปทำงานก่อนจ้า เดี๋ยวเจอกันค่ะ ตอนนี้เลิกงานแล้วนะคะ เพิ่งไปเอา อ่า โพสตีมานะคะ สั่งมะเขือมานะคะ นี่ สั่งมาสามโล หนึ่งโล สองโล สามโลนะคะ โลละสิบเอ็ดยูโรนะคะ นี่นะคะ กำลังจะผัดใส่มาม่ากิน แล้วก็ไปได้หน่อไม้มาด้วยนะคะ นี่ แพ็คละห้ายูโรนะ สั่งมา สั่งมาห้าแพ็ค นี่ สั่งมาห้าแพ็ค กำลังจะผัดมาม่า ดูนะคะ มิวจะลวกก่อนนะคะ ลวกมาม่าก่อนแล้วค่อย ค่อยผัด อ่อนๆแล้วเนี่ย กินคู่กับน้ำพริกนะคะ น้ำพริกแจ่วบองอะไรอย่างเงี้ย อร่อยมาก คุณเป็นคนที่ชอบกินมะเขือ แซ่บ ดูอ่อนมากเลยนะคะ นี่ สั่งมาเนาะ รอบที่แล้วสั่งมาสองโล กินคนเดียวหมดเกลี้ยงเลย รอบนี้สั่งมา สามกิโล อืม สวัสดีค่ะ ตอนนี้กำลังจะเดินไป อ่า ซื้อกับข้าวนะคะ ใกล้บ้านนะคะ ที่ ที่เปิดใหม่เนาะ โน่นตรงโน้นนะคะ ไม่ถึงห้านาทีถึง มิกะ ยังนอนอยู่เลย มิวก็เลย เดี๋ยวฉันเดินไปเอง หนาวแล้ว บรรยากาศดีมากเลย วันนี้เข้างานบ่ายสองนะคะ ก็เลยจะเดินไปซื้อกับข้าว เดินเดินเดิน ช่วงนี้ของแพงมากเลยนะคะ ที่ฟินอ่ะ ค่าน้ำมัน อ่า ลิตรหนึ่งก็ประมาณ อ่า เจ็ดสิบแปดสิบบาท แล้วก็ค่ากับข้าว ค่าไฟแบบ แพงมาก ขึ้นแบบ สามีเครียดนะคะ เครียดแบบนอนไม่หลับหลายวัน หลายเดือนแล้ว ตั้งแต่รู้ว่าค่าไฟแบบขึ้นนะ <coughs> มีว่าจะไปทำงานรถบัสเหมือนจะช่วยประหยัดค่าน้ำมันหน่อย เดือนหนึ่งก็ หกสิบเจ็ดสิบยูโรอะไรเงี้ยเออมันก็ แต่แฟนว่าเออเธอไม่ต้องหรอก เขาอยากขับไปส่งนะคะ หนาว ร้านเปิดใหม่ก็ดีใกล้บ้านจะได้ไม่ต้อง ไปไกลๆ ทำงานนะคะยังไม่ได้หยุดเลย หยุดอีกทีวัน อ่าพรุ่งนี้พรุ่งนี้หยุด ที่จริงอ่ะหยุดสองวันแต่เขา เพื่อนเขาขอเปลี่ยนเปลี่ยนกับเราอะไรเงี้ยเปลี่ยนกะนะคะ แล้วก็เออ อันนี้ซ่อมอะไรไม่รู้ ถึงแล้ว ประมาณสามนาที ที่เราถ่ายวิดีโอ นี่ อันนี้จะเป็น ท่อน้ำหรือเปล่า ถังคลี่หรือเปล่าเนี่ย ถึงแล้วจ้า ตอนนี้กลับแล้วนะคะ หมดไปสามสิบยูโร หนักมาก ซื้อนมอ่ะ ฝนตกอีกไหมเนี่ยวันนี้ ตอนนี้ถึงบ้านแล้วนะคะ หนักมาก หนักไอเหมือนจะทำอาหารอินเดียให้มิกะนะคะ นี่ ดูแอปเปิล เยอะมากเลย ข้างบ้านนะคะ แต่ตรงเพื่อนบ้านเราไม่มีอ่ะ เขาไม่กินหรอก มันเยอะเกินเขา ถึงบ้านแล้วนะคะเพื่อนๆคะดูผมกระเซาะกระเซิงเลยนะคะ หมดไปสามสิบยูโรนะคะเดินเดินซื้อของไปเนาะแล้วก็มีเขาเอาดอกไม้มาให้นะคะเขาก็บอกว่าสุขสันต์วันหยุดนะอะไรเงี้ยนะ ไปทำงานจ้าทำงานนะคะ มิวนะคะถูกหวยแบบหลายงวดมากๆเลยนะคะหวยลาวหวยฮานอยอะไรเงี้ยเออ จะถูกครั้งละยี่สิบยี่สิบอะไรเงี้ย ทำงาน หนาวแล้วนะ เงี้ยว